الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وأصلح لنا شأننا كله واجعل ما نتعلمه حجة لنا لا علينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอชุกรขอบคุณต่อ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันนี้นะครับก็จะ มาพูดคุย ถึงเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นั่นก็คือข่าวดีสำหรับผู้ที่ ยึดมั่นในเตาฮีด ข่าวดีสำหรับผู้ที่ เป็นชาวเตาฮีดเชิดชูเตาฮีดศึกษาเรื่องเตาฮีด และยืนหยัดในเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้อง มินันบะชาอิรนะครับมินันบะชาอิรลิอะห์ลิตเตาฮีดนะครับข่าวดีสำหรับผู้ที่เป็นชาวเตาฮีดทั้งหลาย ในหะดีษอัลกุดซีนะครับบทหนึ่งซึ่งตอนหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รายงานจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายับนาอาดัมะ โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย อินนะกะลาอะตัยตะนีบิกุราบิลอัรฎิคอตอยา ยับนาอาดัมโอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย อินนะกะลาอะตัยตะนีบิกุราบิลอัรฎิคอตอยา แท้จริงแท้จริงท่านหากท่านได้ นำซึ่งความผิดนะครับ ได้มาหาฉัน ด้วยกับความผิดที่เต็มไปบนหน้าแผ่นดิน คำว่าบิกุรอบิลอัรฎิคอตอยา หมายถึงคนหนึ่งลูกหลานอาดัม ได้เสียชีวิต และกลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้แบกซึ่งความผิดของเขา เกือบที่จะเต็มแผ่นดิน ซุมมะละกีตะนี หลังจากนั้นเขาก็ได้มาพบฉัน หมายถึงมาพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลาตุชริกุบิชัยอา ซึ่งเขาซึ่งท่านไม่ได้ตั้งภาคีไม่ได้เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาตั้งภาคีต่อข้า ละอะตัยตุกะบิกุรอบิฮามักฟิเราะตันฉันก็จะ อภัยโทษให้แก่ท่าน ฉันก็จะอภัยโทษอภัยโทษหมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอภัยโทษให้แก่ท่านซึ่งเต็มแผ่นดินเช่นเดียวกัน นะครับหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมิซี เชคอัลบานีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าเป็นหะดีษฮัสซัน นี่คือความยิ่งใหญ่ของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเราทั้งหลายนะครับเป็นลูกหลานอาดัมล้วนมีความผิด ล้วนมีความผิดบางครั้งความผิดเยอะความผิดน้อย แต่ด้วยความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ใครก็ตามที่กลับไปหาอัลลอฮ์ โดยที่เขาได้มีความบริสุทธิ์ใจในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าเขาจะมีความผิด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอภัยโทษให้แก่เขา เชคอิบนุอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮุตะบารักวะตะอาลาในหนังสืออัลกอลุลมุฟีด ท่านได้กล่าว อธิบายหะดีษบทนี้ท่านได้กล่าวว่า ถึงแม้มนุษย์จะมีความผิดที่ เยอะแยะมากมาย ลาคินนะฮูมุคลิซุลลิลลาห์ฟีอิบาดะติฮิวะฏออะติฮิ แต่เขาเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจ ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในการตออาเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ ดังนั้นฟะฮัสนุตเตาฮีดความดีงามของเตาฮีดตุกัฟฟิรุอันฮุลคอตอยาจะลบล้างซึ่งความผิดต่างๆของเขา จะลบล้างซึ่งบาปต่างๆของเขา ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ก่อนที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราได้เป็นหนึ่ง นะครับจากปวงบ่าวของอัลลอฮ์ ที่เป็นผู้ที่ให้ความสำคัญในเรื่องเตาฮีด เป็นหนึ่งจากปวงบ่าวของอัลลอฮ์ที่เชิดชูเตาฮีดเป็นหนึ่งในปวงบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทุกๆวันนั้นเราได้ทบทวนในเรื่องของเตาฮีด และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับคลิปวิดีโอสั้นๆนี้จะได้เป็นประโยชน์นะครับแก่ ตัวตัวของกระผมเองแล้วก็พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายอะกูกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์